ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคะมะนังนิธิตัง ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะ ปทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
พับกับพับไม่นิดนึงซับหน้าทับหลัง ผู้เฒ่าลงไปน้ำบ่ออยู่นี่มหาสารคามบุญนี่ เพราะว่าลูกศิษย์เอกเรา ก็เริ่มไปเรียนงานเรียนกันมาเป็นศักดิ์สิทธิ์เติบเติบ ที่จริงก็ได้บ่แม่นบ่ได้แต่ว่ามันลืมตาลืมหลัง หลวงพ่อหลวงเฒ่าเราบอกได้หลายแนว แต่ว่าบอกถึงแล้วพวกเป็นแต่สิแตก ขอบใจได้หลายได้เอา ให้หัวล้านเลย ต่อไปกะมันเบิกเนตร มันบอกข้าวไว้เลยนี่บอก จุน
ต่อไปจะเป็นการ
ไม่ถึงอะไรมัน
ทำพิธีเบิกเนตร เป็นพิธีต่อไปนะครับเนาะ
เอา น้ำมะพร้าวสำลีมา
คุณแม่
เอาขอบใจผู้ขังร่วมหลายๆ
เชิญคุณแม่หอมหวน
หัวล้านหัว เอาบวงสรวงพระอาจารย์ อุปาทินังสังกสะปัตตะกลังสังโฆ พุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตา สิกขาคารวตาสมาธิคารวตาอัปปมาทะคารวตาปฏิสัทธาคารวตา โสวจัสตาอหังวันทามิสัพพทา เกติคารวตังสุตังไมหังสรนังคัจฉามิวายังคารวตังสุขังพรหมาโยติโหอหังกาสังกาคารวะปิติตัง16สั้นฟ้า15ท่านดินพระเมตนีพระเมตพี เทพบุตรทั้งแปดทิศเทวดาทั้งแปด อันสิงสถิตอยู่ที่บัวลภาธนีกสิณหอระดีพระจินพระยักษ์อุดรอีสาน อาเมื่อนี้เป็นมือวันสำคัญ เป็นมืออาโลกสยันตาหอเบิกพระเนตรแก่พระ มหาสังกัจจายที่แม่ครูหอมหวนเพิ่นได้ร่วมกับศิษยานุศิษย์เพิ่นได้สร้างแปลงจนสำเร็จได้ในวันนี้เมื่อนี้ก็เป็นมือเบิกพระเนตรของเพิ่นแล้วก็เบิกตาญาติโยมทั้งหลายให้เพิ่นผู้แจ้งจริงๆให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นเห็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็จะได้สร้างต่อร่วมกันสร้างต่อ จุ่มหรอ เอาจุ่ม จุ่มน้ำมะพร้าวเด้อผมจุ่มเอามาหา บอกใส่กันเลยมันถือว่าพระเนี่ย
อ๋อนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ
อิติปิโสภะคะวา สวดพร้อมกันนะ อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัม โตวิชาจรณสัม
วิชาจารณสัมปันโน
โนสุขโตโลกวิทู
สุขโต อนุตต
อโร
โรปุริสธรรมสารถิสัต
ปุริสธรรม
เทวมนุสสานังพุทโธ
โทภะคะวาติสวา
ภะคะวา คาโต
โตภะคะวตาธัม
ภะคะวตาธัมโม
สันทิโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโก
ว่า
วินโยหิติ
ปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ญาณปฏิปัน ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริส
ปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย
ตลัง
บุญยักเขตังโลกัสสติ
สหัสเนโตเทวินโทวิปัสสตุสุโสนิตังวิตังสังฆังอเทมิ จักขุงทิปา เอตัมโมสหัสเตโตโทวิปัสสตุสุโสนิตังสังฆังอเทมิ พันเตสเกกามีจโลเปกันตมิเขสุขเตสุขตังเกติสัพพ ยะ สหัสเนโตเทวินโทวิปัสสตุสุโสนิตังวิตังสังฆังอเทมิ สหัสเนโตเทวินโทวิปัสสตุสุโสนิตังวิสังฆังอเทมิสุปิโนพันเตสเกกามีจโลเปกันตมิเขสุขเต
นี่นะครับเปิดเนตรเปิดจมูก เปิดวาจานะครับ เปิด สมบูรณ์นะครับทุกประการนะครับเนาะ นี่นะครับเปิดทุกอย่างนะครับขององค์พระสังกัจจายนะครับ เปิดในมือนี้นะครับ เปิดรับเอาโชค เปิดหูเปิดตานะครับ เปิดจมูก เปิดวาจานะครับ ร่วมนะครับ เปิด น้ำกันนะครับ
สายะคะเตนะอุปายิตังสังคติกายโยสาตนิโตเทวินโทวิปัสสตุสุโสทิตังวิตังสังฆังอาเทมิ เอาละ บัดนี้นาคเนาะ
นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาเปิดองค์พญานาคต่อนะครับเนาะ
เอาสวดวิรูปเขพร้อมกันเด้อ วิรูปเขหิเมเมตังเมตังเอลาปะเขหิเมสักยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโก มามังอปะตะโกหิสิมา มังหิงสีปะโหปะโต สัพเพสัตตา สัพเพปาณา สัพเพภูตา จะเกวลานิปัสสันตุ มากิญจิ
นี่นะครับ ก็เป็นบทสวดเปิดนะครับ เปิดเนตรนะครับ องค์พญานาคราชนะครับ ทั้งสององค์นะครับเนาะ ก็จะใช้บทสวดนะครับ เป็นบทวิรูปักเขนะครับ เป็นบทสวดนะครับ นะครับ จะใช้บทนี้นะครับ หรือเป็นบทต่างๆนะครับ เพราะว่าบทสวดวิรูปักเขนี่เป็นบทสวดเรียกนะครับ เรียกทรัพย์นะครับ เรียกหลายๆอย่างนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นการทำพิธีเรียกน้ำเหล็กไหลนะครับ ทุกอย่างนะครับ จะใช้บทวิรูปักเขนี่ในการเรียกทรัพย์นะครับ ก็คือจะเรียกนะครับ เรียกองค์พญานาคนะครับ องค์พญาเหล็กไหลนะครับ ทั้งเจ็ดทั้งแปดพระองค์นะครับ มาร่วมกันนะครับ อยู่ ณ สถานที่เวียงวัง วัดปู่เททองแห่งนี้นะครับเนาะ
สมาโสตถี ภวันตุเต ยังกิญจิ รัตนัง โลเก วิชชติ วิวิธัง ปุถุรัตนัง ธัมมัง สมัง นาถิ ตัสมา เต ยังกิญจิ รัตนัง โลเก วิชชติ วิวิธัง ปุถุรัตนัง สังฆะสมัง นาถิ ตัสมาโสตถี ภวันตุเต เนตรของปู่อนันตนาคราช
นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปเปิดองค์ปู่อนันตนาคราชนะครับ เป็นองค์แรกนะครับเนาะ
นะเมตัง โยเมตัง สังฆัสสะ
นี่นะครับ
เอตัสสะ โลกัสสะ นาคัญจะ วินายะ
นี่นะครับ ก็เป็นบทเปิดเนตรนะครับเนาะ บทเปิดเนตรนะครับ องค์พญาอนันตนาคราชนะครับเนาะ ก็จะใช้บทสวดนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ใช้บทสวดที่แตกต่างกันนะครับ ในการเปิดนะครับ แต่ละอย่างนะครับ แต่ละพิธีแต่ละอย่างก็จะใช้บทสวดที่ไม่เหมือนกันนะครับเนาะ
สมัง นาถิ ตัสมา โสตถี ภวันตุเต ชยันโต ก็ไปเป็นการบังบวงสรวง ผู้ว่า ทั้งที่กันไปเนี่ยที่เอาน้ำที่อยู่ใช้ เอาโต๊ะไม่มาเชิญ เอามานั่ง ลูกศิษย์เขาอะไรเนี่ยสมพรมาอยู่บ่ เอาแม่ซีเขามา
พ่อจวนแล้วไหมพ่อ พ่อจวนเอาเก้าอี้ขึ้นมาสิ
ใส่ละ
เอาไปเลยค่ะผู้ใดสินั่ง
อยู่กับผู้หญิงเนี่ย นั่นตัวกินไก่กี่มา
ตัวหน่อย
ขอเชิญทีมงานนะครับ คุณแม่หอมหวนนะครับทุกท่านนะครับ ขึ้นมาประกอบพิธีการ นะครับ ทุกท่านนะครับ
อาตมา คนสำคัญนักเรียนนักรับผู้นั้นมากกันไม่ใช่ไหม
มาหมดเลยนะครับทีมงานต่างๆนะครับ